สวัสดีครับพี่น้อง ผมโกเหน่งนะครับ ผมจะมีเวลาแค่2 วันฮะวันเสาร์กับวันอาทิตย์ที่มานั่งพูดแล้วมานั่งทำคลิป ผมทราบดีนะครับในสภาวะฉุกเฉินอย่างเงี้ย ปากท้องของพี่น้อง ทั้งหลายนี่ ต้องมาอันดับหนึ่งเลย ไม่ใช่ว่าผมพูดนี่เพื่อตัวเองหรือว่าเพื่อใครนะครับ แต่พูดเพื่อทุกคนนะครับ พูดเพื่อเตือนครับเตือนความจำ พูดเพื่อเตือนความจำ พี่น้องครับ พี่น้องได้รับเงินไทยชนะแล้วใช่ไหมครับ ได้รับเงินจากบัตรคนจนแล้วใช่ไหมครับ ได้รับเงินจากม.33 ใช่ไหมนะครับ พี่น้องทราบไหมครับ อีกไม่กี่ ปีข้างหน้าเนี่ยอาจจะปีกว่าๆนี่ก็ครบวาระแล้วครับ เขาทำเพื่ออะไรล่ะครับ เพื่อที่จะสร้างฐานเสียงของเขานะครับ เพื่อที่จะสร้างฐานเสียงอยู่ในอำนาจต่อไป ระยะเวลาที่เขายึดอำนาจมาเนี่ย7 ปีนี่ครับพี่น้องครับ พี่น้องเห็นอะไรดีขึ้นบ้างไหมครับ เข้ามาครั้งแรก ปรับทัศนียภาพ พ่อแม่พี่น้องชาวหาบเล่แผงลอยแถวราชประสงค์ประตูน้ำบางลำพูราชประสงค์ เซ็นเตอร์พอยต์ พาหุรัตน์ ราชดำเนิน ข้าวสารต่อข้าวสาร สมัยก่อนเป็นยังไงครับเมื่อเทียบกับสมัยนี้ พี่น้องลองคิดดูนะครับ เศรษฐกิจบ้านเราอยู่ได้เพราะหาบเล่แผงลอยนะครับ ผมภาวนา เมื่อไรเขาจะจัดล็อก บนพื้นที่ฟุตบาท บางลำพูเทเวศ ถนนข้าวสารถนนราชดำเนิน เซ็นเตอร์พอยต์ สี่แยกราชประสงค์ประตูน้ำ ขอให้มันมีหาบเล่แผงลอยเหมือนเดิมนะครับ จัดเป็นล็อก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 ก็ได้ครับ เก็บล็อกละ50 บาทก็ยังดีนะครับรัฐบาลก็มีรายได้เข้า ในแต่ละพื้นที่ในแต่ละเทศบาล จะมีรายได้เข้านะฮะเข้าองค์กรฮะ ต่างจังหวัดก็เหมือนกันก็จะมีรายได้เข้านะครับ ฝรั่งเข้ามาเที่ยวเนี่ยเขามาดูอะไรครับ เขาก็มาดูเนี่ยแหละครับสตรีทฟู้ดทั้งหลายเนี่ยนะครับ เพราะบ้านเขาไม่มี แต่บ้านเรานี่ครับ ท่านเข้ามาทึกยึดอำนาจปุ๊บ ท่านกวาดล้างสิ่งเหล่านี้ออกหมดเลย นี่คือเศรษฐกิจของประเทศนะครับต้องเท้าความ พี่น้องครับ ในระยะเวลา7 ปีเนี่ย บ้านเมืองเราเจริญขึ้นไหมครับ ยิ่งมีโรคแทรกซ้อนคือโควิด -19 เข้ามาอีก ทับถมความจนความยากลำบากในการหาเงินหาคำของพวกเราเนี่ย มันยากเย็นแสนเข็ญนะครับพี่น้อง พี่น้องลองคิดดู คนที่ชื่อพลเอกประยุทธ์ยงใจยุทธเนี่ย พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาเนี่ยขออภัย คนที่ชื่อพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาเนี่ย เขาชอบรักความสะอาด เขาถึงได้กวาดล้างหาบเล่แผงลอยทั้งหมด เพื่อให้ประชาชนไม่มีงานทำไง กวาดล้างเสร็จปุ๊บไม่หาอาชีพใหม่ทดแทนให้เขา แม้กระทั่งค้าขายริมทางถนนมอเตอร์เวย์แถวย่านถนนเอลซงเอเชีย กวาดล้างให้ยุบเข้าไปในที่ของตัวเองให้หมด มันคืออะไรครับ ปรับทัศนียภาพให้แลดูสวยงามเลยครับ นั่นคืออาชีพของเขานะครับท่าน ในเมื่อประชาชนมีอาชีพ หาบเล่แผงลอยมีอยู่ เศรษฐกิจบ้านเราฮะมันโตขึ้นทุกวันทุกวันนะครับ แต่นี่คุณไปปรับทัศนียภาพ ต้องการความเป็นระเบียบเรียบร้อยในทางที่คุณ มาจาก นะฮะ ทบครับ มันก็เลยเป็นอย่างนี้นะครับ ทุกที่ทุกทางพหลหนทางเงียบสงบครับคุณบริหารได้ดีจริงๆ บริหารจนเงียบหมด พี่น้องครับ ทุกวันนี้พี่น้องหาเงินได้มาจากไหนครับ สิ่งแรกที่พี่น้องคิดถึง เวลาไม่มีเงินเงินขาดมือ เอาทองไปขาย สิ่งแรก ถ้ายังมีนะครับ มีอะไรก็เอาไปขายหมด สิ่งที่สอง หาเงินกู้ครับหาแหล่งเงินกู้ ใช่ไหมครับพี่น้อง แล้วเงินกู้นอกระบบนะฮะ พี่น้องรับมา เอายังไงก็ได้เอาชีวิตรอดไปก่อน แต่ผลสุดท้ายมีข่าวให้เห็นกันทุกวี่ทุกวัน ผลพวงมาจากอะไรครับ ผลพวงมาจากการปรับทัศนียภาพ ถ้าพี่น้องยังมีหาบเล่แผงลอยอยู่ ตามถนนหนทางตามฟุตบาท เหมือนเมื่อก่อนนี้ แถวจรัญสนิทวงศ์แถวพานนกแถว บางขุนนนท์แถวราชประสงค์แถวเทเวศแถวบางลำพูถนนราชดำเนินประตูนงประตูน้ำเศรษฐกิจมันเฟื่องฟูครับมันบลูมครับ ฝรั่งลงมาปุ๊บลงรถปุ๊บลงเที่ยวปั๊บเช็คอินเข้าโรงเรียนออกตอนเย็นออกมาเดินโอ้โหหาบเล่แผงลอยเสื้อพงเสื้อผ้า นาฬิกา วางขายกันเกลื่อนกลาดหมด ฝรั่งมองเห็นว่าเป็นไงครับเงินทางนั้นเลยเว้ยเฮ้ยน่าลงทุนว่ะ เห็นไหม ช่วงนั้นแห่กันมาลงทุน พอท่านเข้ามาปุ๊บรถถังออกมาปั๊บ หมดเลยครับปรับทัศนียภาพสะพานลงสะพานเหล็กรื้อออกหมดเอามาทำเป็นโอ้โหน่าท่องเที่ยวน่าถ่ายรูปกันจังเลยครับ มันได้อะไรครับท่องเที่ยวถ่ายรูป บูมแค่ตรงนั้นน่ะที่เดียว และที่อื่นแล้วครับ ทำไมไม่หา อาชีพรับรองให้เขา เงินมีแจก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 แต่ทำไมไม่สร้างงานสร้างให้เขาล่ะสร้างงานสร้างเงิน ถ้าคุณสร้างงานสร้างเงินให้เขา เศรษฐกิจบ้านเรามันก็ไม่จมปลักอยู่อย่างนี้ ใช่ไหมครับพี่น้อง พี่น้องอยากถามพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาไหมครับ ว่าทำแบบนี้เพราะอะไร ทำทำไม ทำแล้วได้อะไร สะอาดตาบ้านเมืองสงบเรียบร้อยใช่ไหมครับ และปากท้องของประชาชนแล้วครับท่าน ท่านคิดถึงไหมครับ ท่านควรจะคิดถึงให้มากๆนะครับท่าน ในสภาวะฉุกเฉินอย่างเงี้ยคุณประกาศสภาวะฉุกเฉิน เชื้อโควิดแพร่ระบาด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 ไปวันละ 4-5,000 คน คุณต้องการวันละ 100,000 คนใช่ไหมครับ ประชาชนได้ตื่นตัวลุกขึ้นฮือ เพื่อที่จะไปลง ทะเบียน ฉีดวัคซีน ใช่ไหมครับ เข็มเท่าไหร่ อะไรยังไง ใครได้เสียได้ผลประโยชน์อันนี้ผมไม่ทราบนะครับ พี่น้องคิดเอาเองนะครับ พูดนี่พูดที่พูดนี่นะครับผมพูดนี่คือ พูดเพื่อ เตือนสติพวกเราเราทั้งนั้น รับเงินเขามาเวลาเลือกตั้ง เขามีบุญคุณเว้ยเราก็ต้องเลือกเขาอีก พอเขาเข้ามา พวกคุณที่รับเงินเขาก็ด่าเขาอีกเหมือนเดิม ว่าเฮงซวยมั่งอะไรมั่งไอ้นู้นอย่างนี้อย่างนี้อย่างนั้นมั่ง แล้วคุณไปรับเงินเขาทำไม ยังไงก็ต้องรับเพราะปากท้องมันหิว เพราะฉะนั้น เขาแจกเงินเพื่ออะไรก็แล้วแต่เพื่อเป็นฐานเสียงหรือเพื่อ ดำรงชีวิตให้เราอยู่รอดได้ไป เป็นครั้งเป็นคราว อันนี้ก็ถือว่าเป็นสิ่งดี พี่น้องครับ พี่น้องลองคิดดู ไม่ว่าจะเป็นเกษตรกร แม่ค้าแม่ขายเดี๋ยวนี้เป็นยังไงครับข้าวของเครื่องใช้แพงขึ้นเรื่อยๆ แพงขึ้นเรื่อยๆนะครับ แต่ก่อนนี้ข้าว ตอนมีหาบเล่แผงลอยขายกระจายการตามไปทั่วกรุงเทพทั่วประเทศ ข้าวแกงยังจานละ20-25 บาท พอหาบเล่แผงลอยหายหมดเกลี้ยง ถนนหนทางไม่มีใครขายริมถนน แถวเอเชียแถวอยุธยาไม่มี ข้าวแกงจานละเท่าไหร่ครับ40 บาทอัพถึง60 บาทนะครับ ข้าวขาหมู70 ถึง 80นะครับ ต่อหนึ่งจาน และจานหนึ่งกินอิ่มไหมพี่น้องก็รู้ดีนะครับ โดยเฉพาะพวกโลจิสติกนี่รู้ดีเลย เพราะพวกโลจิสติกนี่เป็นนักชิมอันดับหนึ่งของประเทศ ใครว่า เป็นระดับนักชิมอย่างงู้นอย่างนี้เที่ยวไปชิมตรงนู้นตรงนี้ตรงนี้ สู้พวกโลจิสติกไม่ได้แล้วครับ พวกนี้เป็นนักชิมอันดับหนึ่งของประเทศเลย เพราะไปชิมไปทั่วหมดทุกภาคทุกอีสาน พี่น้องครับ พี่น้องลองคิดดูนะครับ7 ปีที่เขาบริหารเข้ามาบริหารเนี่ย เขาให้อะไรกับพวกเราบ้าง หนึ่งให้เงิน สองให้ความสงบเรียบร้อย สาม ให้ความยากจน สี่ ให้เราเป็นหนี้เป็นสินเยอะขึ้น ใช่ไหมครับพี่น้อง ผมพูดเนี่ยนะครับ ผมพูดด้วยความรู้สึก น้อยใจ แทนพวกเราทุกคน พูดด้วยความรู้สึก ที่มันจะต้องยากจนลงไป ใช่ไหมครับพี่น้อง เพราะฉะนั้น พี่น้องครับเราควรจะทำยังไงขึ้นไป เราควรจะทำยังไง ช่วยนะครับ ซาวเสียงกันหรือช่วยกันออกมาพูด ให้มันเกิดขึ้นให้ได้นะครับ ให้หน่วยงานรัฐบาลทุกหน่วยงานเทศบาลทุกที่ทุกทางทุกจังหวัด ขอร้องเลยครับขอให้มีการจัดล็อกบนฟุตบาทให้มีหาบเล่แผงลอยเหมือนเดิม จัดล็อกตามฟุตบาทก็ได้เก็บล็อกละ50 บาท100เหลือเท่าไหร่ก็ได้นะครับ เพื่อจะสร้างงานให้กับประชาชน สร้างงานให้กับคนพื้นที่ที่ตรงนั้น รัฐจะได้เงินเข้ารัฐอีก วันละเท่าไหร่ครับ ล็อกละ100 บาท1 ล้านล็อกก็100 ล้านแล้วครับท่าน ทั้งประเทศ รัฐบาลก็จะมีเงินตรงนี้เพิ่มขึ้นไป ชาวบ้านชาวช่องอยู่ในละแวกนั้นอยู่ในเทศบาลหรืออยู่ตามบ้านนงบ้านนอกอะไร เขาก็มาหาที่จับจองค้าขายกัน ในสมัยสุโขทัยใครค้าขายใครค้าใครอยากขายขาย ใครอยากค้าค้า เพื่อที่ให้พลเมืองของเขา เพื่อให้พลเมืองของเรา มีกินมีใช้ได้ใช้สมองได้ค้าขายได้สร้างงาน ประเทศชาติเจริญขึ้นไหมครับพี่น้อง พี่น้องชอบไหมครับ มีหาบเล่แผงลอยอยู่ตรงไหน เงินมันสะพัดอยู่ตรงนั้นนะครับ ราชประสงค์บางลำพู ประตูน้ำ สีลม ทำไปเลยครับหาบเล่แผงลอยนะจัดล็อกไปเลยครับ อยู่เขตไหนเขตนั้นจัดล็อกเลยครับ ล็อกละ100 บาทล็อกละ100 บาทก็ได้ครับ แล้วแต่ท่านจะจัดสรร ล็อกละเท่าไหร่เท่าไหร่ เพื่อให้มีหาบเล่แผงลอยเกิดขึ้นมาเหมือนเดิม หาบเล่แผงลอยเป็นตัวค้ำคูณให้ประเทศเราเจริญรุ่งเรือง ค้ำคูณให้ประเทศเราเจริญ GDP สูงขึ้น เศรษฐกิจสูงขึ้น โตขึ้น คุณเข้ามาปุ๊บ สั่งรื้อสั่งถอนหมด จนเงียบเหมือนป่าช้า มีแต่หมาหอนทุกวัน พี่น้องครับ ผมนะครับ โกเน่งนะครับคนไทยรักชีวิตครับ ผมเปิดช่องนี้นะครับ เพื่ออยากจะพูด ในสิ่งที่ผมอยากพูด ใครอยากฟัง ก็ติดตามผมไป ถ้าใครไม่ชอบ ก็ผ่านไป ใครชอบก็กดไลค์กดแชร์ให้ผม เพื่อที่ผมจะได้มีพลัง พลังที่จะทำงานพลังที่จะเป็นปากเสียงพลังที่จะหอนให้พ่อแม่พี่น้องได้ฟัง ช่องหอนตามกระแสของผมเนี่ย ผมสร้างขึ้นมา ตั้งขึ้นมา เพื่อที่ไม่ได้โจมตีใครไม่ได้ว่ากล่าวหาใคร แต่จะพูดวิจารณ์ ว่า เขาทำงาน เคยเป็นรูปธรรมไหมแต่ละอย่าง กระแสอยู่ตรงโควิด เนี่ยเชื้อที่กำลังแพร่อยู่เนี่ย นะครับพี่น้องครับ ผมขอฝากด้วยครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ให้ผมด้วย ผมไม่ใช่คนดัง ผมก็เป็นชาวบ้านอย่างพวกท่านเนี่ย ถ้าวันไหนที่ ผมมีโอกาส ลุกขึ้น สามารถพูด แล้วมีคนเชื่อผม ผมจะทำหาบเล่แผงลอยให้มันเกิดขึ้นให้ได้ครับ ผมสัญญาเลยครับ ในสถานที่ที่ผมกล่าวไปต่อไปนี้ ผมจะทำให้เกิดหาบเล่แผงลอยเกิดขึ้นมาจนได้นะครับ สวัสดีครับ